สวัสดีค่ะทุกคน เราอยากจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของบรรพบุรุษของเรา เพื่อบันทึกไว้ในความทรงจำ มารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
แต่เดิมปู่กับย่าของเราอาศัยอยู่บ้านหนองบัวคำ ตำบลท่าเดื่อ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ปู่มีชื่อว่าพ่อหนานอุปาลี ย่ามีชื่อว่าแม่อุ้ยคำ นามสกุลจันยะ พ่อหนานอุปาลี ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้าน และต่อมาท่านก็เป็นกำนัน ดูแลปกครองชาวบ้านเป็นอย่างดีและยุติธรรม อีกทั้งยังเป็นหมอพื้นบ้าน รักษาชาวบ้านทั้งการใช้คาถา การเป่าแหก ใช้น้ำมนต์และยาสมุนไพร เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยของชาวบ้าน และชาวบ้านต่างก็รักใคร่ท่านมาก
การจะไปโรงพยาบาลในสมัยก่อน ต้องใช้การเดินเท้าหรือล้อเกวียน ผ่านป่าที่อันตราย ใช้เวลา สองถึงสาม วัน ถ้าโชคร้าย อาจจะเจอหมู่โจรที่คอยดักปล้นเอาทรัพย์สินเงินทอง หรืออาจจะเจอสัตว์ดุร้าย เช่น เสือ งูพิษต่างๆ ชาวบ้านจึงใช้วิธีรักษาโดยผู้ที่มีวิชาความรู้และหมอพื้นบ้านแทน
บ้านหนองบัวคำ เดิมตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลท่าเดื่อ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหมู่บ้านใหญ่ประมาณ สามร้อย กว่าหลังคาเรือน ด้านตะวันออกติดกับแม่น้ำปิง ด้านตะวันตกติดกับดอยเกิ้ง ด้านทิศใต้ติดกับดอยเรือ ด้านทิศเหนือติดกับหนองบัวคำ จึงตั้งชื่อหมู่บ้านหนองบัวคำ เพราะว่าเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ มีน้ำใสสะอาด มีดอกบัวสีเหลืองโผล่เต็มหนองน้ำ มองดูคล้ายสีทองหรือคำ จึงเรียกว่าหนองบัวคำ น้ำในหนองบัวคำแต่ก่อนใสสะอาด สามารถดื่มกินได้ มีจอก แหน ผักตบชวา หอยปูปลา อุดมสมบูรณ์ เป็นศูนย์ซุปเปอร์มาร์เก็ตธรรมชาติ เป็นแหล่งทำมาหาเลี้ยงชีพของคนในหมู่บ้านก็ว่าได้ ผู้ใหญ่บ้านคนแรกของบ้านหนองบัวคำคือ ลุงหนานอุปาลีจันยะ ต่อมาได้เป็นกำนันตำบลท่าเดื่อ คนที่สองพ่อหลวงสมจันเมือง คนที่สามพ่อหลวงคำติ๊บแดงธรรม คนที่สี่พ่อหลวงสุขจงสว่าง
ในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นต้นมา ถือว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงของชุมชนได้มีการสร้างเขื่อนยันฮี โดยกั้นแม่น้ำปิงตรงบริเวณช่องเขายันฮี อำเภอสามเงาจังหวัดตาก ตอนนั้นชาวบ้านเดินทางไปมาหาสู่กันโดยทางเรือ ค้าขายกันแลกเปลี่ยนค้าขายกันในลำน้ำแม่ปิง ไปจนถึงปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ และอำเภอสามเงาจังหวัดตาก ใช้เรือล่องไปตามลำน้ำแม่ปิง เมื่อมีโครงการที่จะสร้างเขื่อนยันฮี ในปี สองพันห้าร้อย และต่อมาเปลี่ยนเป็นชื่อเขื่อนภูมิพลจนถึงปัจจุบันนี้
ปริมาณน้ำที่ท่วมพื้นที่เหนืออ่างเก็บน้ำภูมิพลทำให้ชาวบ้านต่างได้รับความเดือดร้อนกันอย่างแสนสาหัส ขณะที่ความกระตือรือร้อนของทางการที่จะช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยนั้นน้อยมาก สะท้อนผลกรรมที่เป็นมรดกตกค้างจากความผิดพลาดในอดีต แม่น้ำปิงตรงนั้นเคยมีชุมชนอยู่อาศัยหลายครอบครัว แม้มันจะจมอยู่ใต้เขื่อนมานานแล้ว แต่ความทรงจำของผู้เฒ่าผู้แก่ที่ย้ายหนีน้ำขึ้นมารุ่นแรก ก็มักจะถูกเล่าให้ลูกหลานฟังต่อๆกันมา วันที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ก่อสร้างเขื่อนยันฮี ชื่อเดิมของเขื่อนภูมิพล ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จนกระทั่งเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ด ด้วยงบประมาณสูงถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ชาวบ้านถูกขอให้อพยพย้ายถิ่นอาศัย หลายครอบครัวถอนเสาไม้ และแบกขึ้นมาหาทำเลที่อยู่ใหม่ตามยถากรรม มีบางครอบครัวเท่านั้นที่ได้ค่าเวรคืนที่ดิน แต่ทุกครัวเรือนที่ได้เงินชดเชย ต่างก็ย้ายหลัดไปปักฐานต่างอำเภอแทน
ที่น้ำเอ่อท่วมกินพื้นที่ถึงห้าตำบลนั่นได้แก่ตำบลท่าเดื่อ ตำบลมืดกา ตำบลบ้านแอ่น ตำบลฮอด ตำบลหางดง และหมู่บ้านแปะในอำเภอจอมทองบางส่วน รวมทั้งหมดก็เกือบ สามพัน ครอบครัว คงประมาณ สองหมื่น กว่าชีวิตที่ต้องอพยพหนีน้ำท่วมแทบไม่ทัน ไม่มีใครคาดคิดได้ว่าอำเภอฮอดที่อยู่เหนือเขื่อนถึง สองร้อยถึงสามร้อย กิโล น้ำจะทะลักเหนือเขื่อนมาถึงได้ไกลขนาดนี้ ชีวิตชาวบ้านในขณะนั้นต่างก็หอบลูกจูงหลาน ขนข้าวของที่สำคัญหนีเพื่อเอาตัวรอดกัน ครอบครัวปู่กับย่าของเราก็ไม่ต่างกัน ตอนนั้นพ่อของเราบวชเป็นพระอายุครบ ยี่สิบ ปีเพราะบวชเรียนเป็นสามเณรมาตั้งแต่เด็ก จะไม่ได้อยู่ใกล้พ่อแม่ พอโตเป็นพระก็ประจำพรรษาอยู่ตำบลแม่สูนอำเภอฝาง ได้รับข่าวให้ไปช่วยพ่อแม่พี่น้องที่ถูกน้ำท่วมในช่วงนั้น
บ้านที่อพยพหนีน้ำท่วมบางกลุ่มแตกกระจายย้ายถิ่นไปอยู่ในหลายจังหวัด บางกลุ่มไปถึงลำพูน เชียงราย พะเยา ลำปาง ตาก และหลายๆอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่ ความช่วยเหลือจากทางราชการก็มีการจัดสรรพื้นที่ให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนอยู่ในอำเภอดอยเต่า โดยแบ่งเป็นแปลง หนึ่งถึงแปด เรียกหมู่บ้านแปลง หนึ่งถึงแปด ตามชื่อที่แบ่ง แต่ชาวบ้านบางกลุ่มไม่ไป เพราะพื้นที่จัดสรรเป็นที่ดินแห้งแล้ง ระบบน้ำไฟฟ้าเข้าไปไม่ถึง ด้านสาธารณูปโภคไม่สะดวก บางกลุ่มเลือกจะไปหาที่ทำกินใหม่ ไปตายเอาดาบหน้า และพ่อกับย่าก็ได้อพยพมาอยู่ที่อำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูน เราได้ยินจากพ่อเล่าให้ฟังว่าพ่ออุ้ยหนานอูปาลี ทางเหนือนิยมเรียกคนที่บวชเรียนเป็นพระเป็นเวลานานว่าพ่อหนาน เรียกคนที่บวชสามเณรมาก่อนไปใช้ชีวิตฆราวาสว่าน้อย และปู่ของเราก็บวชเรียนเป็นพระมาก่อน พ่อด่านอูปาลีใจจริงแล้วท่านไม่อยากจะอยู่ที่อำเภอบ้านโฮงนาน เพียงเพื่อรอเตรียมตัวเพื่อไปหาแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ เพื่อพาครอบครัวหาที่ทำมาหากินที่มั่นคงกว่านี้ แต่ด้วยความที่ท่านคิดถึงบ้านเก่า คือบ้านหนองบัวคำ ท่านเห็นชาวบ้านต่างหนีน้ำท่วม บ้างก็พลัดพรากจากครอบครัวล้มหายตายจากกัน บ้านเรือนชาวบ้านวัดวาอาราม พระพุทธรูปถูกจมน้ำไปต่อหน้าต่อตา และพ่อหนานอูปาลีได้มาตั้งรกรากอยู่อำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูน หลังจากน้ำท่วมได้สองปี ก็ตรอมใจจากโลกนี้ไปอย่างน่าสงสาร
สำหรับพี่น้องของพ่อ คือพี่ชายคนโตคือลุงน้อยผาย พี่ชายคนรองคือลุงคำแปง พี่สาวคือแม่คำมูล และถัดมาเป็นพ่อของเรา พ่อหนานสุธรรมอุปาลี ต่อมาพ่อของเรานำชื่อของปูมาเปลี่ยนเป็นนามสกุล เป็นอุปาลี เพื่อระลึกนึกถึงบิดาของตัวเอง เราและลูกก็เลยมีนามสกุลที่เป็นชื่อของปู่ คือพ่ออุ้ยหนานอุปาลี และพ่อมีน้องสาวคนสุดท้องคือล่าอ้วน คนภาคเหนือสมัยก่อนนิยมเรียกลูกคนสุดท้องว่าล่า พี่น้องของพ่อแต่ละคนก็เสียชีวิตหมดแล้ว เหลือพ่อเรากับล่าอ้วน พ่อก็อายุปาไป แปดสิบห้า ปีแล้ว ล่าอ้วนก็ปาไป แปดสิบ กว่าแล้ว และในตอนต่อไปเราจะมาเล่าให้ฟังว่า พ่อได้มาใช้ชีวิตหลังลาสิกขาและมีครอบครัวอย่างไรค่ะ